อะไร SNTE ข้างบนคืออะไร ดอกบัวเหรอ
ມົງກຸດ <laughs> ດອກບົວວ່າກັນແມ່.
ใครยังไม่ได้ครับ ยกมือหน่อย
ส่งพี่ๆ เลยนะครับเนี่ย ทุกคนตั้งใจมากที่จะทำวันนี้ออกมานะครับ วางแผนกันแบบ <coughs> วุ่นวายวุ่นระห่ำมาก เพื่อให้ได้ออกมาเป็นภาพที่พี่ๆ ได้เห็นในตอนนี้ ก็ที่ได้เห็นเทียนตรงด้านหน้านี้นะครับ นอกจากเทียนจะออกมาเป็นสิ่งที่สวยงามแล้ว ที่เป็นสิ่งที่แบบมองแล้วรู้สึกว่าทัชต่อใจตรงหน้า ยังมีความหมายที่แฝงในด้านอื่นๆ อีกด้วยครับ ที่พี่เห็นเหล่าเทียนน้อยๆ ใช่ไหมครับ เทียนเหล่านี้เนี่ย ถ้าหากทำเทียนอยู่เพียงเล่มเดียวรวมกัน จึงได้สามารถสร้างความสว่างนี้ได้ เปรียบเสมือนตัวเราที่ทุกคนมีแสงไฟและแสงเทียนเป็นกำลังใจในตัวเองแล้ว แต่พอได้มาอยู่กับเพื่อนๆ อยู่กับพี่ๆ น้องๆ หรืออยู่กับคุณครูหรือท่านผู้อื่นต่างๆ นะครับ จึงได้ออกมาเป็นแสง สื่อความหมายได้อย่างดีเลยนะครับ เทียนหนึ่งครับผม
ขอเทียนน้องส่องทดแทน ศักดิ์ศรีที่เทียนส่องอยู่ เชิดชูศรัทธากล้าแกร่ง แม้เป็นเทียนน้อยด้อยแสง แต่อดแฟงศรัทธาเรืองรอง ดับ ลาลับ
ก็ ขอเชิญพี่ๆนั่งได้ครับ